ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับทุกทุกท่านกำลังอยู่กับบ่าวมีช่องอีสานบ้านก็เองพี่น้องผมมาไกลถึงอำเภอกันเลยทีเดียวพี่น้องผม กับหมายที่ครับผมสวัสดีครับกับหมายที่เฮา ต้องเอาให้ได้คือจังบอกนั่นแหละพี่น้องผม หมายอยู่อำเภอเผอิญว่าบ่าวมีอ่ามาหาหมอครับคุณหมอนัดมื้อนี้บาดนี้เรียบร้อยแล้วก็เลยสิแวะยามบ่วงยามกับเหล็กพี่น้องผมยามบ่วงยามกับเหล็กให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันเนาะครับเนาะ ครับไปลุยไปชมไปเชียร์กันแล้วพี่น้องผมว่าสิเป็นแนวใด สิได้หรือบ่ได้หาหมอกระโดดโดดพี่น้องผมมาแต่เจ็ดโมง ฮอกก็ได้กลับฮอกก็ได้กลับเกินว่าอ่า สี่สี่โมงแล้ว กะรุ่นไปน้ำกันพี่น้องผมอีกบ่ไก่ เอาเอาเซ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  โอ้ย ไปพี่น้องผมไปลุยน้ำกันไปชมไปเชียร์น้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อที่ ว่าครับรถใหญ่ก็อย่าว่ากันเพราะว่ามันมาไกลมาอำเภอมาเอายามก็ต้องมีรถใหญ่แน่ยืมรถผู้กองเพิ่นมาครับมื้อนี้ ยืมรถผู้กองเพิ่นมา รถเจ้าของค่าซ่อมซะแล้วล่ะพี่น้องผม หาครับหาตะหนูหลายก็ได้ นี่แหละครับบรรยากาศทาง ยโสธรยโสธรพี่น้องผมสองขอข้างทางเฮาเนาะพี่น้องเนาะเอาหวังว่าสิหมานพี่น้องผมมื้อนี้หวังว่าเฮาสิหมานกันเนาะพี่น้องเนาะหวังว่าเฮาสิหมานกันฮอดแล้วพี่น้องผมห้วยขว้างปลาเสียม เป็นจุดหมายที่เฮา ต้องจอด ต้องเอา หวังว่าสิได้พี่น้องผม หวังว่าสิได้ จอดจังไดล่ะฮะนี่พี่น้องเอ้ย จอดนี่ได้บ่ เอาได้อยู่ดอก ไปลุยพี่น้องผม ไปต่อพี่น้องผมเบื้องหน้าพุ่นละคือเป้าหมายของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ คิดเบื้องกลางคืนมันสิมาได้จังใดล่ะพี่น้องบักไก่ ไว้แน่แล้วบักไก่เนาะพี่น้องเนาะมาเสียมื้อละสี่สิบห้าสิบบาทเนาะพี่น้องเนาะไปมาเฮาของเฮาก็ได้ พากันมาหาหยังล่ะครับผม โอ้เฮ็ดบ่ครับ เฮ็ดขวานบ่ครับผม โอ้ห้วยห้วยเชี่ยคักแท้ เฮ็ดอีหยังเกิดครับเฮ็ดไข่บ่ โอ้มีแต่ห้อยเชี่ยเจ้าหาแล้วตัวนี้เพิ่นมาหาเก็บเฮ็ดพี่น้องผม ใสๆครับใสๆเบิ่งแน่เบิ่งแน่เบิ่งแน่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยพี่น้องผม อืมเฮ็ดไข่ดอกบักใหญ่พี่น้องเอ้ย โอ้ยเดี๋ยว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 ขอเบิ่งเนี่ยครับผมขอเบิ่งเนี่ยโอ้ยเห็ดไข่พี่น้องผม สุดยอดพี่น้องผมสุดยอดจังหวะฝีมือไปเลยทีเดียวเชียวเดี๋ยวกันผมหาได้ผมก็สิให้คือเก่าผมหาโอ้นี่นี่อีกพี่น้องผม
อืมดอกนึง
นี่อีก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 ดอกหนึ่งนี่อีกดอกหนึ่งครับผมพี่น้องครับนี่อีกดอกหนึ่งมีอีกบ่ครับเชียร์เชียร์เบิ้งเชียร์เบิ้งเน้นเน้นพี่น้องผมเน้นเน้นเลยเนาะพี่น้องเนาะสุดยอดพี่น้องผม
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมหาซอยบ่าวมีหาซอยบ่าวมีหาซอยก่อนพี่น้อง
ได้เยอะ
ถือว่าได้ดิคันแนวนี่
เห็ดไผเขาก็มาหานี่ล่ะเขาก็มานี่ละเนี่ย
อืม
โอ้ยหมดแดงไฟ
อืมกลางเก็บเห็ดพี่น้องผมมามาหาซอยเพิ่นก่อนพี่น้องหาซอยเพิ่นก่อนหาซอยเพิ่นก่อน
สองสามดอกนี่ละ
ครับผมครับผมหาเห็ดพี่น้องผัดเอาไปเอามาหาเห็ดห้อยเชียก็เต็มอยู่เด้ครับผมน่ะมายามบ่วงดอกลงทุนมาตั้งไกลบ่ท่านได้ไปเบิ่งซ้ำผมค่านี่ล่ะอยากเบิ่งเห็ดไข่น้ำนี่เห็ดไข่ใหญ่ตัวละนี่อืมเจ็บเห็ดไข่พี่น้องผมมาเผอิญโชคหมานทำปวงพ่อเห็ดไข่พอดีเพิ่นพ่อสองสามดอกเพิ่นคือตาดีแท้พี่น้องเสี้ยนเด้นี่เสี้ยนชัดๆเลยพี่น้องผมไปเอาอย่าอยู่ซาอยู่ใหญ่พี่น้องผมไปเบิ่งบ่วงเฮามันคนละสายแล้วอยู่บ้านบ้ามีบ่ท่านเกิดต้องเชียร์แล้วครับ
ตัวนี้บ่สนุก
ครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตเบิ่งนะเป็นจังไดพี่น้องซ้ำนี่กะป่นกะแจงแล้วเนาะครับเนาะคุณแม่
วนเอา
ป่นเอาป่นมันก็แซ่บรวดแล้วคันเทื่อแรกสองเทื่อของปีนี่มันแซ่บรวด
เออ
หมดแดงหลายเป็นจังไดล่ะพี่น้องเฮานั่นมาก็พอดีละถือว่าคันบ่ถือกบ่วงก็ให้มาเบิ่งเพิ่นเก็บเห็ดเนาะพี่น้องเนาะบ่วงหนูนี่แหละครับจังมันสิมันบ่ถือกดอกมันฉลาดแต่ว่าก็ไกลบันไดก็ต้องมาละนั่นอืมกับเหล็กไปจังไดยังดีๆอยู่พี่น้องผมยังดีๆอยู่อืมนี่เด้อุ้ยเข่าควงเข่าพี่น้องเข่าควงเข่าอยู่นะอืมอืมอืมบ่ได้เอาเข่ามานำแล้วป่ะ อืมบ่วงก็ยังอยู่ดีมันไปทางใดของมันเนาะพี่น้อง หนูตัวนี้ฉลาดแห้งว่ามีกล้าบอกเลย หนูตัวนี้ฉลาดแห้ง อันนี้เด้อันนี้ก็บ่สูนนี่นี่ นี่หลังนี่ก็บ่สูนนี่พี่น้อง อืม หลังนี่เด้ หลังนี่ก็บ่เป็นหยังนี่ นี่ลงไปนี่ โอ้ยฉลาดพี่น้องฉลาด หลังนี่ ก็บ่ดีด อืม อันนี้เด้เขาบ่ เข้ากองเข้ากองนี่บ่พี่น้องบ่เข้าถ้าเบิ่งมื้อแลงมันสิมาเข้าพี่น้อง อืม กับนี่ ก็บ่ดีด นี่ ไปนี้พี่น้องผม โอ้ยฉลาดแห้งแนวนี่ นี่ละแห้งอยากได้โตแห้งอยากพ้อโตพี่น้อง แห้งเฮ็ดให้บ้าวมีอยากได้อยากพ้อโตมันพี่น้องผม เกิดล่ามลงมาน้ำคู่นี่อยู่บ่เย็น
เกิดมาล้ำทีแล้ว
อืม ครับเอาพี่น้องผมขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผมจากหัวใจทีมงานอีสานบ้านของเองพี่น้องผมคือได้ยากแท้พี่น้องอย่าจังไดก็อย่าให้คือบักหกเดือนเด้อพี่น้องเด้ออย่าให้มันคือบักหกเดือนจังไดตัวมันหมานครับคุณแม่
จ้า
ครับผม
มัน
ไป
เดี๋ยวละมันมันไหว
ครับผม ครับผมครับผมครับผม เอา ขอบคุณครับพี่น้องผมพอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่พี่น้องผม สวัสดีครับมาตั้งไกลมื้อนก็ต้องมาไม่คือเก่า บ่มาก็บ่ได้ มาหยังล่ะคุณแม่เนี่ยมาเจ็บเห็ดนี่บ่
มาหางมหอยนี่ละ
หัวหางมหอยบ่ครับ ครับผม
มีบ่คันบ่มีก็เมียต้นตัว
แต่เก่างมหอยนะฮะบังไฟเสียนยโสนั่นแต่เป็นมันหลายครับทุกบักหอย
มันแม่นอยู่ยะโส
แม่นครับผม นี่มาห่างบ่วงสามหลังมาไกลครับว่าผมขันคนบ่ใจอีหลีบ่มาเด้ ต้องใจต้องอยากได้ครับอีหลีนี่ผมขั้นเขียวมันนะมากลางม่วงซะละ มากลางม่วงละเห็นร่องรอยมัน ก็เลยมาโอเคครับผม